มากินข้าว กับเอ่อ แกงเห็ดเผิ่งนำกันนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แกงเห็ดเผิ่งครับเบิ่งสีครับงามบ่ครับ สวัสดีครับปลา Channel ครับ มื้อนี้ได้เห็ดเผิ่งมาครับพี่น้อง เห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งหยังนี่ เห็ดเผิ่งท่ามครับพี่น้องครับ ปลาเสียมาแกงครับ ปาดขาเรียบร้อยเลยครับนี่นี่ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ อันนี้ปาดขานี่ขามันครับ อันนี้ปาดขาแล้วครับ ปลาสีแกง แกงมาแรงครับเดี๋ยวผมเทให้เบิ่งครับ โอ้ หลายเตืออยู่ครับพี่น้อง โลหนึ่งบ่นี่ โลหนึ่งครับ ได้มาโลหนึ่งครับ เพิ่นเอามาขายให้ครับ บ่ได้ไปหาเองหรอกครับบ่ได้ อันนี้ก็เลยเพิ่นมาขายให้ก็เลย ลอง ซื้อมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งครับ เห็ดเผิ่งท่ามครับ เดี๋ยวเราสิแกงมื้อแลงครับ นี่ครับดอกใหญ่ๆครับนี่ พุ่น ดอกใหญ่บ่ครับ อืม นี่พอดีกินครับ คันใหญ่กว่านี้มันเดี๋ยวนี้เนาะ คันใหญ่กว่านี้มันสิบ่แซ่บครับพี่น้องครับ กำลังพอดีกินครับนี่ ดอกใหญ่หลายก็บ่แซ่บครับ ดอกกลางๆแต่ว่าก็ถือว่าใหญ่จักหน่อยอยู่นี่ เรามาแลกแกงกันครับ ได้เวลาค่ำแล้วครับเราก็สิมาแกง เห็ดเผิ่งกันครับพี่น้องครับ ไปเลยครับพร้อมแล้วก็ไปเลยครับลุย
Oh no!
อันนี้เราล้างแล้วครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นนะครับพอดีนะครับพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ สิไปแกงครับเมื่อกี้ก็ปั่น น้ำยะนางแล้วปั่นเครื่องแล้วครับ ใส่น้ำยะนางครับผม ใส่น้ำยะนางกับใส่เห็ด รวมลงไปเลยครับ นี่ครับ เตรียมหม้อเลยครับ เตรียมหม้อเลยครับผม ว้าว เดี๋ยวมื้อนี้ขออย่าใส่เตาแก๊สด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิใส่ตะไคร้น้ำครับ ทุบตะไคร้ใส่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่ผักใส่บ่นี่เจียวบ่นี่
โอ้ปรุงพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ
ใส่รวด
มีสองสูตรครับ สูตรบ่ใส่ผักไส้กับสูตรใส่ผักไส้ครับนี่ครับ
เอานี่ใส่
ปรุงเรียบร้อยแล้วครับนี่ ใส่ผักไส้ลงไปครับ
หอม
ยิ่งยิ่งหอมขมครับ ขมอำลำนี่ครับพี่น้อง
ใส่มันเป็นยา
ใส่ผักไส้เป็นยาครับ หวานเป็นลมขมเป็นยาเอาท่าน ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเติบพร้อมเสิร์ฟครับ มากินข้าว กับเอ่อ แกงเห็ดเผิ่งนำกันนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แกงเห็ดเผิ่งครับ เบิ่งสีครับงามบ่ครับ อ่า ใส่ แกงเห็ดเผิ่งสูตรป่าด้วยครับ ใส่ อ่าผักอีตู่นะครับ ใส่ผัก ใส่ผักใส่นำครับ หรือว่าผักมะระขี้นกนั่นแหละครับผม นะ เบิ่งครับ มาลองชิมเบิ่งกัน ฮ้อนจักหน่อยเด้อครับ อย่าลืมปอเด้อพี่น้องเด้อ กรุบๆเลยล่ะครับ ถ้าฟังเสียงโลด อืม สุดยอดเลยครับ พลอยดีขนาดนี้พี่น้อง อืม พอดีเลยครับ อ่อนดีครับ เห็นบ่เฒ่าโพด พออ่อนดีดีครับ พลอยดีดีครับ แซ่บ แซ่บแซ่บ เอาอีก อืม นะครับ นี่คือผักไส้พี่น้องนี่ ผักไส้ครับ บัก ผักอีตูครับ เอา ลองเบิ่ง อืม ผมอำลำดีครับพี่น้องครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาต กินแกงเห็ดเผิ่ง กันข้าวแลงครับคุณผู้ชมครับ กินข้าวด้วยกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมครับ หรือว่าคอมเมนต์อยากให้ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับปลาปลาอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาบ่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องที่รับรับชมครับผมสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อยู่ดีมีแรงสุขุสุขครับพี่น้องครับ